สวัสดีวันนี้เปิดภาพมากับลำไยผลไม้ตามฤดูกาลที่มนบอกเลยว่าประโยชน์ชัดเจนมากสำหรับหลายๆคนที่มีปัญหาปวดเข่าปวดข้อ ข้อเข่าบวมอักเสบ มีอาการของโรคเกาต์กำเริบ ฟังให้จบกับสูตรดีๆทำง่ายๆทำใช้เห็นผลจริง อาการปวดบวมอักเสบ ไขข้อหลังหายสนิทขั้นตอนและวิธีการทำสูตรแก้ปวดเข่า เข่าอักเสบ เข่าบวมสูตรนี้ทำง่ายมาก ใช้เมล็ดลำไยค่ะ เมล็ดลำไยที่เราทานเนื้อเสร็จเรียบร้อยแล้ว ใช้เฉพาะส่วนเมล็ด ปริมาณที่ใช้ประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ เมล็ด แกะใช้เฉพาะส่วนเมล็ดจริงๆนะคะ ส่วนที่เป็นเนื้อเยื่อแบบนี้แกะทิ้งออกให้หมดค่ะ เพราะเราจะนำไปดอง มันจะทำให้ส่วนผสมของเราเน่าเสีย และเมื่อได้เมล็ดนำไปล้างน้ำเรียบร้อยแล้วปริมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ เมล็ด นำไปบุบไปทุบทำให้แตกเหลือให้เห็นเนื้อในแบบนี้ค่ะ และนำไปใส่ภาชนะที่เป็นแก้วสำหรับดอง เน้นว่าเป็นภาชนะแบบแก้วนะคะ ใส่ลงไปได้เลย และตามด้วยน้ำ สี่สิบ ดีกรี หรือเหล้าขาวบ้านๆเราได้เลยค่ะ ปริมาณที่ใช้ประมาณ หนึ่ง ขวดเล็ก ใส่เติมลงไปเลยค่ะ และก็ทำการหมักดองทิ้งไว้ประมาณ เจ็ดถึงสิบ วันค่ะ เจ็ดถึงสิบ วันโดยปิดฝานะคะ มนก็จะทำการปิดฝาโดยใช้ถุงพลาสติกด้วยความที่มนไม่มีขวดที่จะทำให้เพื่อนๆเห็นชัดเจนนะคะ มนจะใช้ถุงพลาสติกคลุมและใช้หนังยางรัดปิดไว้เพื่อไม่ให้อากาศเข้าไปในขวดโหลที่เราทำการดอง เพื่อให้สารดีๆและสรรพคุณดีๆในเมล็ดลำไยเจือปนออกมาในเหล้าขาวที่เราทำการดองไว้สูตรดีๆทำง่ายๆใช้เวลาแค่ เจ็ด วัน รักษาอาการปวดข้อปวดเข่าเข่าอักเสบ แล้วเดี๋ยวมาดูกันกับขั้นตอนต่อมาค่ะ
และเมื่อเราทำการดองจนครบ เจ็ด วันแล้วค่ะ ขั้นตอนและวิธีการต่อมาเราก็จะนำไปแยกน้ำและเนื้อออกจากกันส่วนเมล็ดนี้นะคะ อย่าทิ้งนำไปผึ่งลมหรือไปตากแดดให้แห้งนำมาดองได้ในอีกหนึ่งรอบนะคะ ส่วนน้ำให้เก็บไว้ใส่ขวดแก้ว เน้นว่าขวดแก้วค่ะ เก็บไว้ใช้ได้นาน นานเป็นปีเลยค่ะ เวลาใช้ให้ใช้ร่วมกับสำลี ส่วนบริเวณตรงไหนที่ปวด ไม่ว่าจะปวดข้อปวดเข่า ปวดเส้นเอ็น ส่วนที่เป็นน้ำสามารถที่จะทานนวดวนได้เลยค่ะ สูตรนี้สารดีๆที่อยู่ในเมล็ดลำไยช่วยบรรเทาปวดข้อปวดเข่า โรคเกาต์ที่เป็นโรคกระดูกปวดแขนปวดขาอาการบวมจะหายไปภายใน เจ็ด วัน รักษาจากอาการภายนอกหายจริง ส่วนลำไยนี่มันบอกเลยมีสารต้านอนุมูลอิสระ ทานประจำในแบบที่เหมาะสมช่วยให้ผิวพรรณสวยขึ้น ประโยชน์ของเม็ดลำไยและลำไยดีจริง อยากให้หลายๆคนที่มีปัญหาการปวดข้อปวดเข่า เข่าอักเสบหาย หายแบบที่ใช้สมุนไพรบ้านๆเรารักษาค่ะ ถ้าใครที่คิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์อย่าลืมกดติดตามกดไลค์